อ่าวันนี้ลุงดี เจ้าของบ่อเจาะเองใช้เองนะจ๊ะ ดีใจกับลุงด้วย ยิ้มออกแล้ว <laughs> ยิ้มออกแล้ว
นี่ต้องพาลูกน้องแย่ซะแล้วสามเที่ยวเลยอ่ะ
เอ้ย อ่า ดีใจแทนลุงเขาด้วยจ้ะลุงดีนะคะอ่าแกเจาะบ่อบาดาลโซนนี้เนาะอันนี้แกเจาะเองใช้เองนะคะ พี่น้อง อ่า
เนี่ยร้านน่าละลายเป็นปูนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบอร์ลุงดีไว้นะคะ ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามลุงดีนะคะ เบอร์ช่างเจาะที่โซนพญาแมนพิษณุโลกแล้วเนาะอ่า
อย่าไปดูดเข้าน้ำนะเดี๋ยวบ่อนี่แห้ง
อันนี้ลุงเขาเจาะมือหมุนนะคะอ่า เบอร์โทรลุงเขาก็ศูนย์เก้าสี่ สองเจ็ดเก้า หนึ่งสี่สามเจ็ดนะคะ ทวนมาอีกทีนะคะ ศูนย์เก้าสี่ สองเจ็ดเก้า หนึ่งสี่สามเจ็ดอันนี้เบอร์ลุงดีนะคะ ช่างเจาะโซนพิษณุโลกนะคะ ถ้าใครสนใจอยากให้ลุงเขาเจาะให้ก็ติดต่อท่านได้เลยนะคะสุก็เป็นสื่อกลางนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเบอร์โทรของท่านนะคะ อันนี้เป็นลุงดีนะคะ อ่า แกก็ชำนาญงานเรื่องการเจาะนะคะ โซนพิษณุโลก อ่า อันนี้น้ำนะคะ อ่า น้ำแกดีค่ะ น้ำแกเยอะมาก อ่า ถามว่าสู้เจ้านู้นได้ไหมสู้ได้เลยค่ะ อยู่ที่รอบเครื่องเราจ้ะแบบนี้ ถ้ากำลังเครื่องเราดี อ่ากำลังเครื่องเราใหญ่แล้วก็ใช้มูเล่หน้าใหญ่ขึ้น ก้าวใหญ่น้ำก็จะออกมากขึ้นนะคะ พี่น้อง อ่า อันนี้เป็นลูกดีนะคะ แกจะมีทีมงานของแกอีกต่างหากนะคะ พี่น้อง อ่า นะคะ อันนี้เป็นรุ่นขนาดสี่นิ้วหกใบพัดนะคะ ทางน้ำออกสามนิ้วค่ะ อ่า อันนี้ติดตั้งลึกสิบเก้าเมตร รวมทั้งหัวท้ายนะคะ พี่น้อง บ่อเจาะลึกอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดเมตรนะคะ สิบวาสองศอกนะคะ ติดตั้งโดยช่างสุนทรเหมือนเดิม อ่า เราต้องล้างหน้าล้างหลังนะคะ เดี๋ยวช่างสุนทรจะแนะนำวิธีการนะคะ อ่า หลังขั้นตอนการติดตั้งการถ่ายคลิปอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวช่างสุนทรจะแนะนำวิธีการต่างๆนะคะ อ่า การดูแลรักษา อ่า การตั้งเครื่องยังไงทำยังไงให้สายพานมันไม่ให้มันหลุดเนาะ อ่า ช่างสุนทรก็จะแนะนำในตัวนะคะ อ่า วิธีการตั้งใบตั้งยังไงใบพัดจะได้ไม่ละลายจะได้ไม่ร้อนนะคะ อ่า อันนี้ก็เกือบค่ำแล้วนะคะ พี่น้อง อ่า สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที อ่า ห้าโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ อ่า อันนี้ก็ติดตั้ง เพิ่งเสร็จไปเมื่อตะกี้นี่คะ
นอนรับแล้ว
เอาเอาลุงนอนหลับหรือยังวันนี้ อ่านอนหลับแล้ว หนูแนะนำเป็นช่างเจาะนะคะ ลุงโซนพิษณุโลกพญาแมนเราหนูให้เบอร์เขาไปแล้วแหละ อ่า อันนี้คือลุงเขาเจาะเองใช้เองนะคะ คือลุงเขานอนไม่หลับมาสองสามคืนแล้วค่ะ <laughs> ช่างเจาะเจาะน้ำกับตัวเองไม่ได้เขาอย่างนี้เออเพราะว่า ไอ้ลุงเขาเจาะโซนนู้นมันเป็นบ่อทรายนะคะทรายถล่มอ่า แล้วแล้วเขาก็มาวัดน้ำตรงนี้เขาเจาะได้ตรงนี้นะคะ อ่า เจาะใกล้ๆกันกับไอ้อีกบ่อหนึ่งนะคะ บ่อหนึ่งก็อยู่ทางนู้น อ่า บ่อซุดนะคะ ตัวนั้น อ่า อยู่ตรงรถนะคะ ลุงก็นอนหลับแล้วค่ะ ยิ้มออกแล้วค่ะ พี่น้อง เออ สงสารลุงแกเลยอ่ะ กลัวลุงเขาไม่ได้น้ำเออไม่ไม่มีปัญหาลุงเรื่องเรื่องนี้หนูแก้ได้เนาะลุงก็แก้ได้ เออ ต่างคนต่างช่วยกันนะคะ พี่น้อง การดูแลรักษาก็อาจจะระบีอย่างเดียวนะคะ ใส่คล้องสายพานให้ถูกวิธี เวลาดับเครื่องก็เบารอบเครื่องให้เบาจัดแล้วก็ไอยกวาล์วนะคะ อ่า ให้มันวิ่งตามรอบของมันเนาะ อ่า การดูแลรักษา อืม เดี๋ยวลุงเขาจะทำแท่นนะคะ อ่า เอาวงซีเมนต์มาแล้วก็ไอ้ถมดินขึ้นอีกนะคะ อ่า ให้ฐานมันแน่น ตอนนี้ฐานมันยังไม่แน่นค่ะพี่น้อง อ่า เพราะว่าลุงเขาต้องการน้ำคือข้าวรอน้ำอยู่นะคะ คือข้าว ข้าวไม่มีน้ำแล้วนะคะ อันนี้คือเราดูดไปเมื่อตะกี้นะคะ ได้น้ำ อีโซนที่ยังไม่ได้น้ำก็แห้งอยู่อย่างนี้นะคะ พี่น้อง อ่า แห้งอยู่อย่างนี้นะคะ อ่า เนอะดูตรงกลางนะคะ ข้าวขาดน้ำค่ะ เออ อันนี้ลุงเจาะมาสามสี่วันแล้วนะคะ กว่าจะได้น้ำวันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวดู อันนี้เป็นนาของลุงเขานะคะ ลุงทองดีนะคะ อ่า แกรับเจาะบ่อบาดาลโซนนี้นะคะ สุก็ให้เบอร์ไปแล้วเนาะ ไอในเบื้องต้น อ่า ทุกคนก็ reset หรือว่า ไอถอยกลับไปฟังเบอร์โทรนะคะ ถ้าอยากติดต่อลุงเขานะคะ อ่า วันนี้ก็ดีใจแทนลุงเขาคือช่างเจาะเจาะน้ำตัวเองไม่ไม่ได้ประมาณนี้ เออเขากลุ้มใจเขานอนไม่หลับเขาบอกงี้เนาะ อ่า วันนี้ลุงเขานอนหลับแล้วค่ะ เขาสบายใจโล่งใจแล้วค่ะ ได้น้ำเนาะ ดีใจแทนลุงก็ด้วย อ่า อันนี้ก็จะเป็นโซนนาของแกนะคะ อ่า เนี่ยดู ไม่มีน้ำเลยค่ะ พี่น้อง ข้าวกำลังจะขาดน้ำนะคะ เนาะ อ่า อันนี้ชุดหนึ่งก็ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่นะคะ ไม่บวกค่าติดตั้งนะคะ ค่าติดตั้งบวกอยู่ สองพัน ต่อชุดนะคะ อยู่ที่ระยะทางใกล้ไกลเราคุยกันได้ค่ะ ตัวนี้เนาะ ค่าติดตั้ง อ่า อยู่ที่ระยะทางใกล้ไกลนะคะ ถ้าโซน อยู่ที่โซนและอยู่ที่ระยะทางนะคะ พี่น้อง อ่า เพราะว่าถ้าโซนบริเวณบ้านเรา อ่า เราก็คุยกันได้ บางทีก็เราไม่บวกค่าติดตั้งนะคะ เอ่อ คือโซนพิษณุโลกพิจิตรประมาณนี้เนาะ เออ เราก็คุยกันได้ค่ะ อ่า แต่ถ้าไป ไกลอ่าหลังร้อยกิโลสองร้อยกิโลเมตรอย่างเงี้ยมันก็ต้องค่าใช้จ่ายมันเยอะอ่ามันต้องเพิ่มเนาะเพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่ายเดินทางทางไกลระยะทางไกลด้วยอ่าอย่างนี้เนาะแต่ถ้าไปชุดเดียวสุก็ไม่ไปนะคะพี่น้องเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายเราเนาะอ่าทุกคนก็ ไอต้องรู้เนาะเพราะว่าไอการทำ ไอการทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีกำไรทุกคนจะไม่ทำใช่ไหมคะอ่าอันนี้เราก็เหมือนกันถ้ากำไรเรามีน้อยเราก็ไปไม่รอดนะคะอ่าแต่ถ้ามันพออยู่พอกินอ่าเราก็เรียกแค่พออยู่พอกินนะคะให้เราอยู่ได้คุณอยู่ได้นะคะ แต่สำหรับบ่อบาดาลน้ำไอ้ปั๊มน้ำช่างหนูคือเป็นปั๊มสูบน้ำลึกนะคะพี่น้อง ลึกกี่เมตรก็ขึ้นค่ะอ่าขอให้มีน้ำในบ่ออย่างเดียวนะคะอ่า และวิธีการติดตั้งตั้งให้ถูกวิธีใช้งานให้ถูกวิธีนะคะพี่น้องมันจะอายุการใช้งานมันจะยาวนานเลยค่ะเนาะ มันอยู่ที่เราใช้งานถูกวิธีหรือผิดวิธีนะคะแต่ละสาเหตุอ่ามันจะมีอาการของมันนะคะพี่น้องถ้า ข้องใจหรือ เหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่พี่น้องอยากทราบอ่าโทรมาสอบถามช่างสุนทรหรือว่าสุก็ได้นะคะเดี๋ยวจะให้คำตอบทุกคนค่ะเนาะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมเนาะ อ่า